ครับผมสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านอยู่กับผมแตมเมอร์นะครับแล้ววันนี้นะฮะเราก็มาอยู่ในเกม Minecraft แล้ววันนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมเนี่ยมารู้จักกับ Entity 404 กันนะฮะซึ่งเขาบอกว่า Entity 404 เนี่ยมันโหดกันมากนะฮะก็ถ้าใครที่ยังไม่เคยดูหรือยังไม่เคยเห็นหรืออยากผมดูเนี่ยก็อย่าลืมครับกดไลค์คลิปนี้ให้ถึง100ไลค์นะฮะนั่นโอเคครับแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดรูปกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับผมนะโอเคงั้นเราไปดูกันเลยยูฮู แบล
Is in the building, nigga.
Alright, already the show goes on all night till the morning. We dream so long. Anybody ever wonder when they will see the sun? Just remember when you come up, the show goes on. Alright, already the show goes on.
โอเคคุณผู้ชมซึ่งวันนี้เนี่ยอย่างที่เราบอกในต้นคลิปและชื่อคลิปเนี่ยเราจะมาพามาดู Entity 404 กันนั่นเองครับผมคุณผู้ชมซึ่ง Entity 404 เนี่ยมันจะมีไม่ได้นอกจากลงมอดนั่นเองครับคุณผู้ชมฮะซึ่งตอนนี้นะครับผมก็ได้ลงมอด Entity 404 นะครับผมมีคนบอกว่า Entity 404 เนี่ยมันโหดมากเลยนะผมนะซึ่งวันนี้เราจะมาดูกันเนี่ยว่ามันจะโหดอย่างที่เขาล่ำลือกันหรือเปล่านะฮะคุณผู้ชมโอเคครับก็เดี๋ยวเราจะให้ดูก่อนเลยนะฮะตรงนี้ก็จะคือ Entity 404 Boss แล้วตรงนี้ก็จะคือ Entity 404 Fighter นะฮะ เนี่ย Fighter FIGHTR ตัวนี้ก็จะคือ Entity 404 Fighter แล้วตัวนี้ก็จะคือ Entity 404 Boss นะฮะมามี Boss กับ Fighter นะผมอย่าเพิ่งงงนะฮะ และของที่เพิ่มมาอีกนะครับผมนะก็จะเป็นซอมบี้ธรรมดานะผมซอมบี้ธรรมดา ซอมบี้ธรรมดาอยู่ตรงไหนเว้ยเดี๋ยวเราขอไล่หาก่อนครับคุณผู้ชมไม่ได้เล่น Minecraft มานานเลยนะฮะนี่ครับผมซอมบี้ธรรมดานะฮะโอเคครับ อ๋อผมปิดโหมดไว้นะฮะ <laughs> ผมปิดโหมดไว้ มาโอเคซึ่งตอนนี้เราได้ไปเปิดโหมดกันมาแล้วนะครับผมนะเดี๋ยวเราจะมาดูสมุนของ Entity 404 กันเลยนะผมว่ามันจะเป็นยังไงนี่นะครับผมก็เมื่อ spawn ซอมบี้มานะผมซอมบี้ทุกตัวก็จะมีดาบเพชร enchant นะฮะโอ้โคตรสุดยอดนะฮะดาบเพชร enchant นะผมนี่นะนี่แค่สมุน Entity 404นะฮะตีเราแทบตายเลยนะฮะนะถ้า Entity 404 นี่ฆ่าไม่ฆ่าเราตายยังเขียดเลยใช่ไหมนะบอกคุณทีว่าจะไม่ฆ่าผมตายยังเขียดอันนี้ skeleton ธรรมดาเนาะคงไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะฮะ แล้วมีซอมบี้ฮักไหม ซอมบี้ฮักรู้สึกว่าจะเป็นไข่ของบอสมันนะฮะอันนี้เก็บไปก่อนนะโอเคครับเดี๋ยวเราจะลองเอาดาบเอาชุดเกราะมาก่อนเลยนะเพื่อที่ว่าคลิปนี้เราจะมาสู้กับ Entity 404 กันนะฮะก็ลองเม้นเชียร์กันทายนะผมว่าให้ทายว่าผมกับ Entity 404 ใครจะชนะนะถ้าเชียร์ผมเนี่ยก็อย่าลืมนะผมคอมเมนต์กันมาว่าพี่แตมชนะนะฮะหรือถ้าเชียร์ Entity 404 ก็อย่าลืมเม้นต์กันมาว่า Entity 404 ชนะนะผมโอเคครับให้เวลาเม้นต์นะฮะโอเคให้เวลาเม้นต์ โอเคเม้นกันเสร็จแล้วใช่ไหมครับคุณผู้ชมโอเคงั้นเดี๋ยวเรามาจัดของก่อนเลยนะเรามาจัดเอาแอปเปิลทองสักนี่นะฮะแอปเปิลทองนี่นะฮะแค่นี้ก็พอใจนะผมโอเคเดี๋ยวเราพามาดู Entity 404 ก่อนนะฮะเราจะเริ่มจากตัว fighter ก่อนนะฮะตัว fighter ก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะผม เกิดอะไรขึ้นตัวนี้ไม่มีอะไรขึ้นนะรู้สึกว่าจะเดินไวผิดปกติ ตัวนี้ไม่มีอะไรนะฮะตัวนี้ก็คือ Entity 404 boss นะฮะ ก็สังเกตว่าหน้าตาจะเหมือนกันนะฮะ ทั้งสองตัวนะฮะเหมือนกันไหมเหมือนกันไหมเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะเหมือนกันนะฮะทั้งสองตัวแต่ว่ามันมีความสามารถที่ต่างกันนะฮะเดี๋ยวขอฆ่ามันตายสักตัวก่อนนะ หรือไปอยู่ไกลๆก็ได้เดี๋ยวถ้าไม่ฆ่ามันเนี่ยเดี๋ยวมันลุมสกรัมผมนะฮะโอเคครับขั้นแรกนะฮะเราจะมาเสกตัว fighter ก่อนนะฮะเสกตัว fighter แล้วเราก็จะทับ spawn นะผม ทับ set world spawn นะฮะ set world spawn นะครับผมนะเพื่อที่เราตายแล้วจะได้เกิดแถวนี้นะฮะ โอเคครับเดี๋ยวเราจะมาปรับเป็น game mode survival กันเองนะผมเพื่อที่จะทำการต่อสู้นะฮะถ้าคิดว่าใครจะชนะเนี่ยก็อย่าลืมโหวตนะผมโอเค1 2 3โอเคครับคุณผู้ชมซึ่งตอนนี้ผมได้เข้าไปหา What the hell มันโอ้มันถือดาบให้ตีโอ้โหตีแรง โอ้โห มาครับมาสู้กันผมจะไม่กินแอปเปิลนะฮะนะครับเราสามารถ combo ได้อยู่นะฮะ combo ได้โอ้ตายไปแล้วนะฮะ มาก็ถือว่าเป็นตัว fighter นะฮะตัว fighter มันจะเป็นตัวที่มันออกมาสู้เองนะฮะเดี๋ยวเราลองอีกสักตัวนะ1 2เฮ้ยนี่มันดาบไฟด้วยนี่หว่าคุณผู้ชม What the hell ตัวเมื่อกี้ไม่ใช่ดาบไฟเอ้ย What the hell What the hell What the hell กินแอปเปิลก่อนนะเดี๋ยวตาย เฮ้ย What the hell What the hell What the hell ตายเลย โอ้ my god เดี๋ยวรอมันไปไกลๆก่อนนะไปไกลดิโต ไปไกลๆนะมึง ไปไกลนะ ไปไกลๆนะ ไปไกลๆนะ โอ้โหตายเลยครับคุณผู้ชมนะ แม่ไปไกลมาออกมาเอามาทวงบัลลังก์คืน combo combo โอ้ยเป็นไงนี่ครับผมเมื่อมันตายนะฮะเราจะได้ emerald ด้วยนะครับผมได้ emerald นะฮะถือว่าเป็นอะไรที่เยี่ยมมากเลยนะผมนะโอเคครับเดี๋ยวเราจะมาลองเสกเป็นตัวบอสนะผมว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะฮะนี่คือตัวบอสนะผมมันจะยกมือขึ้นฟ้าแล้วมันก็จะเสกสมุนออกมานะฮะโอ้ what the heck what the heck โอ้โหคุณผู้ชมหนีก่อนนะฮะโอ้โห ยิงโคตรแรง นะฮะคุณผู้ชมเห็นไหมมันจะเสกบอสออกมานะฮะเอ้ยมันจะเสกสมุนออกมานะฮะ สำหรับตัวบอสนะตัวบอสก็จะเสกสมุนออกมานะฮะโอ้โหตัวนี้ผมต้องบอกเลยว่าไม่กล้าสู้นะฮะ โอเคครับเดี๋ยวเราจะ ลองไปอยู่ในที่ไกลๆนะฮะ เราไปอยู่ในที่ไกลๆแล้วเราจะวางตัวบอสมันให้มันตกลงไปกับพื้นนะฮะ โอเคครับเราลองวางแค่ตรงนั้นนะ นะครับมันจะยกมือนะฮะ แล้วก็จะมี what แล้วก็จะมีสมุนมันเกิดเต็มเลยนะฮะ โอ้โอ้ what the heck what the heck what the heck โอ้ dude dude ใจเย็นนะครับผมใจเย็นนะฮะ เอาหายไปแล้วนะผมหายไปแล้วนะฮะสักครู่หนึ่งมันก็จะหายไปนะผมโอเคครับเดี๋ยวดูมันใหม่นะฮะดูเนี่ยมันจะมีตัวเหมือนไอ้เคเหมือนปากไอ้เคขึ้นมานะผมนะโอ้โหบางทีมันจะมีเหมือนปากไอ้เคขึ้นมานะผม นะครับคราวนี้เสกอะไรเสกไอ้เคเหรอมึงหนีไปไหนเมื่อกี้เสกไอ้เคตอนนี้หนีไปไหนหนีไปไหนเสกสมุนมาดิเสกสมุนมาไม่สนแล้ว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 ตายไปดิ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 สมุนน่ะตายไปดิกลัวอะไรอ่ะกลัวอะไรกลัวอะไรกลัวอะไร Entity 404เราจะเล็งแค่ Entity 404อย่าไม่กลัวไม่กลัว404ไม่กลัว โอ้โหโคตรโหดโอ้โหโอ้โหโอ้โหโคตรรัวโคตรรัวโคตรรัวบอกเลย มันหายไปแล้วมันหายไปแล้วฆ่ามันคุณผู้ชมรีบฆ่ามันก่อนที่มันจะเสกมาใหม่มันเสกมาอีกแล้วคุณผู้ชมมันเสกมาแล้ว ใจเย็นครับคุณผู้ชมใจเย็นครับมันเสกมาแล้วฮะเราก็ฆ่ามันนะผมโอเคครับเดี๋ยวเรารีบฆ่ามันนะฮะรู้สึกว่ามันจะตายยากมากนะผมโอ้โหนี่มันโหดจริงๆนะเนี่ย นะฮะโหดสมคำล่ำลือ Entity 404 เลยนะผมโอ้โหฆ่าอะไรก็ไม่ตายนะฮะถ้าเป็นตัวบอสนี่ นะแต่เลือดเราก็ยุบน้อยนะฮะ รู้สึกว่าธนูจะช้าโอ้ what the heck what the fuck โอ้โห เมื่อกี้เสกซอมบี้มานะฮะโอ้โหแหลกเลยแหลกเลยแหลกเลยโอ้โห ซอมบี้ดาบทั้งนั้นเลยนะฮะโอเคครับผมเราจะไม่ทำการสู้กับมันแล้วนะฮะโอ้โหเพราะว่าเข้าไปนี่แหลกทุกทีนะฮะดูสิครับ Entity 404 หายไปไหนนะฮะ What Entity 404 หายไปไหน ดูเหมือนว่าจะกลับบ้านเกิดไปแล้วนะฮะบอกคิดถึงแม่นะฮะ โอ้โห แค่นี้ก็โคตรโหดนะโหดสมคำล่ำลือแล้วนะผมกับ Entity 404 นะฮะแม่ สู้แทบไม่ได้เลยนะฮะโอเคครับเดี๋ยวเราจะลองปรับเป็นโหมดครีเอทีฟกันนะฮะแล้วเราจะมาลองฆ่าตัวบอสกันนะผมว่ามันจะ drop ของอะไรบ้างนะฮะ โอเคครับผมนะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะอย่าลืมกดไลค์ให้ถึง100ไลค์นะฮะถ้าได้พันนี่โคตรดีนะฮะตัวนี้ใช่ตัวบอสนะใช่นะฮะ โอเคครับเดี๋ยวเรามาลองฆ่ากันเลยดีกว่าเพราะว่าถ้าเป็นในโหมดครีเอทีฟเนี่ยมันไม่สามารถเสกอะไรได้นะโอเคครับเดี๋ยวเราจะลองฆ่ามันนะฮะเรามาดูกันว่ามันจะ drop ของอะไรนะผม อ๋อโอเคตายไหมตายยังรู้สึกว่าจะตายยากเลยนะตัวบอสเนี่ยเลือดจะเยอะมากเลือด250นะถ้าที่ผมอ่านมาจาก mod นะฮะ เลือดมันจะอยู่ที่250นะฮะ นะโอเคประมาณนี้เลย โอเคตายไหมตายไหมตายโอ้โหตายโคตรยากนะฮะโอ้โหตายโคตรยาก คุณผู้ชมตายโคตรยากนะฮะโอ้โหตีติดคิดจะข้อยังไม่ตายเลยนะฮะ แหม โอ้โห เมื่อมันตายนะฮะดูครับ เมื่อมันตายนะฮะมันจะ drop เพชร emerald แล้วก็โทเค็นแล้วก็เป็นโทเทมนะฮะแล้วก็จะมี Nether Star หนึ่งอันนะผมนี่ Nether Star นะฮะแล้วก็เป็น Totem of Undying นะฮะโทเทมจากการตกนะฮะการตายนะฮะประมาณนี้แล้วก็เพชรนะผมแล้วก็ emerald นะฮะ สุดยอดนะฮะ drop แบบถ้าไปเล่นในโหมดเซิร์ฟเวอร์นี่ถ้าใครฆ่าได้เนี่ยแบบว่ารวยไปเลยนะเพชรนี่เพชรกี่เม็ดครับเพชร55นะฮะ Nether Star 1นะผมแล้วก็โทเทมอีก4นะฮะ emerald 22นะผมนะโหโคตรเจ๋งกันเลยนะฮะ Entity 404 นี่โหสมคำล่ำลือนะผมนะตัวนี้ก็จะเป็นตัว fighter นะฮะตัว fighter นะก็อย่างที่เห็นไปนะผมถ้าเราสู้กับมันมันจะถือดาบ enchant เนาะแล้วก็พวกลูกสมุนนะพวกซอมบี้นะผมก็จะเป็นพวกดาบ enchant ดาบไฟนะเนาะก็ประมาณนี้เลยนะครับผมนะโอเคครับผมก็จบกันไปแล้วนะครับผมกับ Entity 404 นะฮะก็โหดกันพอตัวเลยทีเดียวนะฮะถ้าใครสนใจที่จะเล่น mod นี้เนี่ยสามารถโหลดทางลิงก์โหลดใต้ description เลยนะผมโหลดเสร็จก็แค่กดเข้าไปที่ mod นะฮะมันก็จะเด้งเข้ามาในเกม Minecraft แล้วก็กดลงเลยเนาะตรง Behavior Pack นะฮะก็สำหรับคลิปนี้นะผมก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมกันไปก่อนนะถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์และอย่าลืมกด Subscribe กดรูปกระดิ่งที่ช่องแตมเมอร์นะผมเพื่อที่เวลาผมอัพคลิปเนี่ยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อจากผมนะผมและความสนุกนะฮะก็ต่อไปนี้จะสัญญาเนี่ยผมจะทำคลิปและลงที่นะฮะให้ทุกคุณผู้ชมได้ดูกันเนาะสำหรับใครที่รอ Minecraft เอาชีวิตรอดนะผมเดี๋ยวลงให้นะฮะก็สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบายจ้า